ต่อไปข้อที่ 15 นะครับ ข้อ 15 เนี่ยก็เหมือนเดิมนะน้องยังเป็น short conversation อยู่อะไรคือ short conversation หรือ short dialogue และอีกอย่างหนึ่งคือ short response นะ การตอบโต้การโต้เถียงอะไรอย่างนี้นะขนาดสั้นก็ดูดีมีแค่2 two way แค่นี้ A กับ B จบใช่ป่ะ แล้วเราก็มาดูกันก่อนดีกว่านะ I heard ฉันได้ยินมาว่า I heard แปลว่าอะไรทำไมต้อง hear heard heard อะ hear heard heard ใช่ป่ะ verb 1 verb 2 verb 3ใช่ไหม hear heard heard ช่อง1ช่อง2ช่อง3ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ เพราะว่าอันนี้มันเป็น passive voice ถูกได้ยินมา เหมือนฟังนินทาอะไรเงี้ย เหมือนได้รับคนฟัง gossip มา เหมือนฟังนินทามา ฟังเรื่องเล่ามา นะ story มา ก็เลยกลายเป็น heard I heard you have put ฉันได้ยินมาว่าคุณเนี่ยได้เอาหรือได้พา put พานำอะไรก็แล้วแต่ your dog สุนัขของคุณ up for sale for sale แปลว่าอะไร แปลว่าขาย นะ ฉันได้ยินมาว่าคุณเนี่ยเอาสุนัขของคุณเนี่ยขายเหรอ ก็คือคุณจะขายหมาของตัวเองเหรอ บ้าหรือเปล่า หมายความว่าไง หมายความว่า Are you sure Are you sure แปลว่าคุณแน่ใจเหรอ Are you sure คุณแน่ใจเหรอ That you can live without him him ที่นี้คืออะไร him ที่นี้คือ dog live แปลว่าใช้ชีวิต ก็คืออยู่อะแหละ โดยไม่มี without ว่าไม่มีใช่ไหม without you แปลว่าไม่มีคุณ I heard you have put your dog up for sale. Are you sure you can live without him? ฉันได้ยินมาว่าคุณเนี่ยเอาสุนัขคุณขึ้นขายตามท้องตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณแน่ใจเหรอ ว่าคุณเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยไม่มีมัน โดยไม่มีไอหมาตัวนี้เนี่ย B เนี่ยก็คือคนขายใช่ไหมก็คือไอคนที่มันเอาขายอะแหละ ตอบว่าไงจุดๆๆๆๆไม่รู้ล่ะ I just want to see ฉัน just เนี่ยสำคัญมากใน key เป็น keyword เลยของข้อนี้ แค่ I just want to see ฉันแค่อยากจะเห็นว่าจะมีใครเนี่ยเห็นไหมเห็นเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมว่า if ว่าจะมีใครเนี่ย someone ก็คือใคร จะมีใคร make an offer จะมีใครเสนอราคามาไหม Offer แปลว่าข้อเสนอ นะ offer เนี่ยแปลว่าเสนอมา เขา offer ฉันมาอย่างนี้ เขาเสนอฉันมาอย่างนี้ I just want to see if someone's I will make แปลว่าอะไรแปลว่าเขาไม่ได้กะจะขายจริงจังใช่ไหม คือได้ยินมาว่าจะขายแต่จริงๆเขาไม่ได้ขายจริงจังเห็นไหมเขาเขียนว่าเขาใช้คำว่า just เนี่ยเขาใช้คำว่า just น้องดูคำนี้เลยคำว่า just ฉันแค่อยากจะดูว่าจะมีใครเสนอราคามาหรือเปล่า แปลว่าเขาไม่จริงจังกับการขาย ถ้าได้ราคาดีก็ถอยออก ถ้าเกิดไม่ได้ราคาดีก็เก็บไว้ เพราะว่าเจ้าของคงรักอยู่แล้วเนาะ ต่ออะไรดีนะ Keep it a secret เก็บมันไว้เป็นความลับนะ secret แปลว่า secret แปลว่าความลับ Keep it a secret เก็บไว้เป็นความลับ 2 That's a great idea นั่น เป็น ไอเดีย ที่ดีนะ Keep it a secret เก็บไว้เป็นความลับนะ That's a great idea นั่นเป็นไอเดียที่ดี ผิดละ จะมาได้เป็นไอเดียที่ดี ฉันแค่ต้องการไม่ใช่ละ It is just a joke. Joke แปลว่าอะไร Joke แปลว่ามุกตลก เรื่องเล่นๆก็ได้ ไม่จริงจัง ต่อข้อ3 4แปลว่า as you wish ก็คืออย่างที่คุณคิดอะแหละ หรืออย่างที่คุณต้องการ It is just a joke ต้องตอบข้อนี้ครับ มันเป็นแค่เรื่องเล่นๆ ฉันไม่ได้กะจะเอาจริงกับการขายหรอก ฉันก็แค่อยากรู้เฉยว่าจะมีใครมาให้ราคาที่ดีไหม ถ้าเกิดบังเอิญได้ราคาดีก็โชคดีไป ฉันก็ขาย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ขำๆไปแล้ว ฉันก็ไม่ได้จริงจังเรื่องการขายสุนัขมาก อะไรอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 นะครับ It is just a joke อย่าลืมนะครับน้อง joke แปลว่ามุกตลกหรือเรื่องเล่นๆ ไม่จริงจัง ครับ